สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว แซด สี่ทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ผมในวันเช่นเดิมนะจ๊ะวันนี้เรามีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากนะครับรวมถึงการพูดถึงเทรนด์ตลาดในอนาคตนะครับแล้วก็มาพูดถึงการขายของนะครับผมหรือตามติดชีวิต ไอ ดี หนึ่งร้อย เอ็ม ของวันด้วยนั่นเองนะครับผมอ่ะก็วันนี้เราจะมีสามหัวข้อใหญ่ๆที่เราจะพูดถึงกันนะครับผมอันดับแรกก่อนเลยนะครับผมในเรื่องของอ่าตัวของอัปเดต patch รอบหน้านะครับที่กำลังจะมาเร็วๆนี้นะครับก็คือตัวของวันอังคารวันอังคารเนี่ยที่จะมาถึงเร็วๆนี้นะครับผมจะมีการอัปเดตใหญ่ๆทั้งหมดอยู่สามหัวข้อด้วยกันคือหนึ่งนะครับผมก็คือการข้ามขีดจำกัดนะครับผมก็คือเป็นการปลดล็อกเลเวลสี่สิบนั่นเองอันนี้ผมน่าจะกลับไปขุดเช่นเดิมเพื่อที่จะเอาเลเวลสี่สิบนั่นเองครับอย่างที่สองครับผมก็คือตัวของ Monkey King จะมาแล้วนะครับเป็นไข่ Monkey King ซึ่งต้องบอกก่อนเลยอันนี้ตัวของไข่ Monkey King เนี่ยเป็นตัวที่เรียกได้ว่าเป็นเป็นอะไรที่ใหญ่มากๆทำให้ตัวของราคาหลายๆอย่างเนี่ยมันกลับมาเขาเรียกว่าราคาที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ราคาที่ลดลงแต่เราจะมาวิเคราะห์กันนะครับแล้วก็อย่างที่สามครับผมการผสมใหม่เข้ามานั่นเองครับผมคือต้องบอกก่อนนะครับผมว่าการอัปเดตสามอย่างเนี่ยนะครับผมเป็นการอัปเดตที่ผมมองว่าอาตัดเลเวลสี่สิบออกไปนะครับผมทีเนี้ยผมมองนะครับว่าตัวของลิงออกลิงแล้วก็ตัวของผสมเนี่ยแค่สองอย่างเนี้ยก็ทำให้ตัวของตลาดเนี่ยสะเทือนไปพอสมควรนะครับทำไมถึงมองอย่างนั้น อ่ะลองมาวิเคราะห์ตามผมแล้วกันนะครับผมตอนนี้นะครับผมที่เราเล่นเซตสี่อยู่นะครับผมเซตที่เป็นที่นิยมที่สุดจะเป็นเซตเซตตัวของฉลามจริงไหมครับพอตัวของเซตฉลามฉลามเนี่ยมันเหมือนกับคล้ายๆกับว่ามันได้รับความนิยมมากๆนะครับผมและที่สำคัญไปมากกว่านั้นเลยก็คือตอนนี้เซตฉลามเนี่ยมันเป็นเซตที่ค้ำค้ำจุนตัวของเอ่อฝั่ง normal อยู่จริงไหมครับผมอ่ามันก็อาจจะมีตัวของสามหลังนินสามส่วนนินจาที่มาค้ำจุนบ้างทีเนี้ยการมาของเซตลิงครับเพื่อนๆ การมาสองของเซตลิงนะครับแล้วก็เซตผสมใหม่เองก็ตามเนี่ยเราเราลองวิเคราะห์กันคร่าวๆดูนะครับผมการมาของเซตลิงแน่นอนครับมันเป็นฝั่ง normal จริงไหมครับ มันจะเป็นตัวของ unique นะครับ rare หรือว่าอาจจะเป็นตัวของระดับ legend นะครับผมสามส่วนนี้นะครับผมทำให้ตัวรูปแบบเกมเนี่ยส่งผลอะไรบ้างหนึ่งครับผมฝั่งตัวของ normal เนี่ยจะมีการลดราคาลงแบบกระหน่ำ summer sale มากๆนะครับมีสองแบบนะไม่ลดราคาลงเลยก็อาจจะราคาขึ้นแต่ผมมองว่าน่าจะไปทิศทางที่เป็นการลดราคาซะมากกว่าว่าจะเป็นตัวของปลาฉลามเองที่จะมีการปรับราคาลงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างอย่างที่สองครับผมชิ้นส่วนของปลาฉลามยังไงก็ปรับลงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันจะมีสองอย่างที่เกิด traffic ใหญ่ๆกับตัวของเกมเยอะมากก็คือไม่ว่าจะเป็นตัวของปลาฉลามนะครับผมที่จะมีการปรับลดลงนะครับผมพวกของต่างๆฝั่งตัวของ normal เนี่ยทุกอย่างจะมีการปรับลดลงหมดเลยนะครับผมแต่ว่าแต่ว่าถ้าในกรณีที่ตัวของเซตลิงไม่ได้บวกดีขนาดที่เราคำนวณไว้หรือคิดวิเคราะห์ไว้นะครับผมตัวของปลาฉลามนะครับแล้วก็เซต normal เนี่ยอาจจะอยู่ในมุมมองที่อาจจะอยู่ในเกณฑ์ที่เหมือนคล้ายๆกับว่า สมเหตุสมผลของราคามันหน่อยอาจจะไม่ได้ลงเยอะอาจจะลงนิดเดียวนะครับหรืออาจจะราคาเท่าเดิมนั่นเองนะครับผมอันนี้สิ่งที่ผมมองอย่างแรกนะครับมีสองส่วนนะครับคือหนึ่งนะครับผมชิ้นชิ้นชิ้นส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวกปลาฉลามฝั่ง normal ต่างๆเนี่ยจะมีการ drop ราคาลงนะครับผมหรือการจะแบบเหมือนคล้ายๆกับขายถูกลงนั่นเองนะครับอย่างที่สองครับถ้าเซตลิงมันไม่ได้สุดบวก status ที่สวยแล้วก็เวอร์ขนาดนั้นน่ะฝั่งตัวของ normal เองอ่ะมันจะเหมือนคล้ายๆกับว่าจะอยู่สภาวะคงที่ อาจจะอยู่ในคานคงที่นะครับผมค้ำจุนคงที่หรือไม่ก็อาจจะเหมือนคล้ายๆกับว่าอาจจะถูกลงนิดหน่อยอาจจะไม่เยอะมากอาจจะบวกลบประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมประมาณนี้เป็นต้นนะครับทีเนี้ยตัวของฝั่งตัวของเอ่อ ผสมใหม่กันบ้างนะครับในการค้าผสมเออในการระบบผสมเอาระบบผสมเข้ามาผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับไอการเอาระบบผสมเข้ามาเนี่ยเราเอาจะเอามา Galaxy หกเลยไหมหรือเป็นตัวของเอ่อตัว Overload มาหรือเปล่าหรือจะเอาตัวของเซตไอปืนยิงอะมานะครับผมมันมีสามอย่างอันนี้ผมไม่สามารถทราบได้ทีนี้เรามาวิเคราะห์กันก่อนผมมองนะครับมีความเป็นไปได้นะครับผมที่จะเอาในตัวของ Galaxy หก มามีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงอยู่แต่ว่าแต่ว่าก็เรียกได้ว่ามันก็คงไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับแล้วก็จะเป็นตัวของเซตปืนยิงอ่ะเซตปืนยิงเนี่ยผมว่ายังไงก็น่าจะเอามาอยู่แล้วครับเพราะว่ามันเป็นเซต original เนาะทีนี้ตัวของ Overload นะครับไอตัวของ Galaxy ใหม่อ่ะ Galaxy ที่มันเป็นสีดำสีเอ่อเขาเรียกสีสีสีดำแล้วก็เป็นสีน้ำน้ำเงินอ่ะอันนั้นน่าจะไม่เอามาเข้าเข้ามาเนี่ย Overload น่าจะเอาไม่ไม่ไม่เอามาเข้าไม่เอาเข้ามานะเพราะว่ามันจะทำให้สมดุลของเกมเสียไปเยอะมากนะครับผมอย่าง Galaxy เนี่ยโอเคมันมันอีแรงก็จริงครับแต่ข้อเสียคือมันช้าจริงไหมครับแต่ว่า Overload เนี่ยทั้งแรงแล้วก็เร็วด้วยนะครับผมทำให้ตัวของ Overload เนี่ยจะเป็นเซตเซตหนึ่งที่เข้ามาปั๊บจริงๆถ้ามาจริงๆอ่ะราคาจะวิ่งไปแตะแบบผมมั่นใจว่าน่าจะหลักแสนเลยครับผมจริงๆเพราะมันจะแพงมากๆนะครับผมทีเนี้ย กราฟิกของการเออแล้วแล้วที่สำคัญไปมากกว่านั้นก็คือตัวของการเอาระบบผสมมามันส่งผลทำให้เกมเกิดเคสอะไรได้บ้างหนึ่งครับผมตัวของ M นะครับอย่าลืมนะครับผมการผสมเนี่ยเราจะต้องซื้อกล่องนะครับผมไอ้กล่องเนี้ยราคามันน่าจะประมาณ ห้าหมื่น หรือไม่เราก็จะได้ไปฟาร์มหรือพูดง่ายๆคือไปลงดันไอ้ห้าสิบด่านเอานะครับผมอ่ะเราถึงจะได้กล่องนี้มาถ้ากล่องนี้มีการวางขายอยู่ณปัจจุบันเนี่ยกล่องราคา ห้าหมื่น เนี่ย ห้าหมื่น เซนนะครับผมอ่ะไอ้ ห้าหมื่น เซนตรงเนี้ยหนึ่งครับผมมันจะเกิดเคสของการเผา M ที่แบบชิบหายไปป่วงเพื่อนๆเพราะว่าควรจะต้องหาผสมกันทีเนี้ยสิ่งสิ่ง ชิ้นส่วนที่เอาผสมผมมองว่าน่าจะเป็นฝั่งตัวของ cash น่าจะเป็นฝั่งตัวของ cash เกิดขึ้นหรือไม่ก็อาจจะเป็นพวกเซต normal อย่างเงี้ยไอตัวของขอบฟ้าเนี่ยราคาอาจจะวิ่งครับราคาอาจจะวิ่งขึ้นไปมากกว่านั้นหรือจะเป็นขอบพวกขอบเอ่อตัวของ ขอบแร่อย่างเงี้ยเออประมาณนั้นราคาอาจจะวิ่งไปมากกว่านั้นเพราะว่ามันจะต้องใช้ส่วนพวกนี้มามาผสมจริงไหมครับขอบเขียวไม่น่าจะมีคนผสมครับจะเป็นขอบขาวเออจะเป็นขอบฟ้าขอบฟ้าแล้วก็ตัวของ เอ่อของ cash เนี่ยน่าจะเป็นระดับ high ขึ้นไปนะครับสองพวกเนี้ยของพวกเนี้ยนะราคาอาจจะวิ่งขึ้นไปประมาณพอสมควรผมมองนะครับอย่างวิ่งแบบหน้าตั้งสุดผมมองให้สามเท่าจริงๆผมมองให้สามเท่าครับอันนี้ในมุมมองที่ผมวิเคราะห์นะครับผมอ่าอาจจะมองให้สามเท่าหรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับผมตอนนี้เหมือนคล้ายๆกับว่า pay to win นะครับผมคนที่เป็นแบบสุลต่านจริงของเกม แซด สี่ เยอะมากเยอะจริงๆเติมเป็นล้านก็มีเติมเป็นแบบหลักแสนหลายคนก็มีเหมือนกันทำให้ผมมองว่าไอ้ความเนี้ยไอ้ความเป็นไปได้ของตรงเนี้ยมันมีความเป็นไปได้ที่สูงมากหนึ่งเลยครับราคา M จะวิ่งหน้าตั้งมากๆวิ่งหูฉีกเลยผมมองว่าจุด M ที่จะกลับมาจุดคงที่จริงๆเนี่ยถ้าแบบเคสเร็วร้ายที่สุดน่าจะเป็นวันจันทร์หมายถึงอังคารในอัปเกรด patch มาจริงไหมครับแล้วก็วันจันทร์ที่จะแบบวันจันทร์ที่จะถึงแบบวันจันทร์หน้าเลยทำไมผมถึงวิเคราะห์แบบนั้นด้วยนะครับเพราะว่า มันจะไปติดที่เสาร์อาทิตย์ครับเพื่อนๆไอตัวเสาร์ปกติ patch ปกติเนี่ยจะวิ่งราคากราฟเนี่ยหรือความผันผวนของราคาตลาดเนี่ยมันจะวิ่งอยู่ประมาณวันอังคารวันพุธนะครับเต็มที่ผมจะให้วันพฤหัสวันพฤหัสเนี่ยของต่างๆจะเริ่มนิ่ง M ราคาจะนิ่ง แซด เอ็ม จะเริ่มมีการรับ M เออเออจะมีการแบบเหมือนคล้ายกับขาย M ที่แบบสมเหตุสมผลรับ M ที่สมเหตุสมผลมากขึ้นนะครับผมทีเนี้ยมันจะมาติดช่วงหนึ่งของวันอังคารเออของวันเสาร์อาทิตย์ ตัวของวันเสาร์อาทิตย์เองอ่ะเป็นวันที่เด็กเล่นเยอะนะครับผมการขายของการอะไรต่างๆมันจะเกิดเคสของการคึกคักเป็นพิเศษไม่ว่าจะเป็นการผสมเองก็ตามการเปิดไข่มังกี้คิงเองก็ตามอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเริ่มกลับมาค่อนข้างแบบบูมอีกครั้งหนึ่งนะครับผมทีนี้ถ้าจะนิ่งจริงๆผมมองว่าจะเป็นวันจันทร์ในเรื่องในเรื่องของราคา M ในเรื่องของอะไรต่างๆจะนิ่งจริงๆจะเป็นวันจันทร์ครับนี่คือเหตุผลผมนะทีเนี้ยแล้วตัวของมังกี้คิงแล้วก็ผสมมาเนี่ยมันจะส่งผลให้ตัวของกราฟราคาสินค้าบางอย่างเพิ่มขึ้นแล้วก็บางอย่างลดลงมีอะไรบ้างที่ผมวิเคราะห์ไว้หนึ่งเลยครับผมของขอบฟ้าครับผมขอบฟ้านะครับผมที่จะมีการวิ่งขึ้นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของขอบ cash ไม่ว่าจะเป็นพวกระดับ high นะครับผมแล้วก็ระดับตัว unique จะมีการวิ่งขึ้นประมาณหนึ่งอาจจะไม่เยอะมากแต่วิ่งขึ้นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็สิ่งของที่จะแพงขึ้นมาต่อไปอีกนะครับผมก็คือตัวของราคา M ราคา M ยังไงก็ต้องแพงครับแนวโน้มของราคา M จะวิ่งขึ้นสูงมากๆนะครับเพราะว่ามันต้องใช้เงินเยอะจริงๆไม่ว่าจะเป็นการแบบซื้อขายตัวของเซต unique ของลิงอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับแล้วก็จะมีการผสมนะครับเอาผสมมาผสมเอาเอาแบบของมาผสมอันนี้ต้องใช้เงิน M อยู่แล้วใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยผมบอกก่อนว่า Monkey King แล้วก็เซตผสมเองเนี่ย ยังไงก็ทำให้ M ขึ้นครับผมมองราคา M ที่เลวร้ายสุดคือ M ละสองร้อยครับ อ่าอันนี้คือไม่ได้ผมผมไม่ได้มั่วนิ่งนะเพื่อนๆแต่ว่าการที่เราผสมเนี่ยมันจะแบบบ้าระห่ำมากคือจริงๆต้องบอกก่อนว่ามันจะมีแบบคนที่เป็นสุลต่านดึง M แบบดึง M ไว้กับตัวเยอะๆเยอะๆเยอะๆเนี่ยเพื่อที่จะมาผสมมันก็มีเหมือนกันคนมีคนทำนะเพื่อนๆอย่าลืมนะครับผมว่าเซตเซต Galaxy เนี่ยถ้าถ้าผสมมันมาจริงๆอ่ะถ้าผสมเอ่อ Galaxy หกมาจริงๆอ่ะยังไงคงก็ต้องการครับผมแล้วที่สำคัญไปมากกว่านั้นครับถ้ายินถ้าเป็นอ้างอิงจาก Golden Soft แล้วก็ตัวของ เซต ทู เอง เซต ทู เนี่ยผมไม่แน่ใจ ไอ จี จี อ่ะผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับถ้าเป็นตัวของ Golden Soft นะครับผมพูดตรงๆเลยนะครับตัวของ Golden Soft เองอ่ะเคยเห็นพี่ปีมเคยพูดอยู่ว่าตัวของ Galaxy หกเนี่ยราคาเริ่มต้นนะครับผมณสมัยนั้นอ่ะคือราคาหลักแสนแสดงว่าตัวของถ้าเป็นสมัยนี้ผมว่าน่าจะประมาณนี้เหมือนกันนะครับผมหรือเผลอๆอาจจะแบบสักประมาณเกือบแสนห้าได้ประมาณนะครับที่ผมมองไว้นะครับผมซึ่งถ้าเอาแสนห้าลองเอาหนึ่งแสนห้าหมื่นเนี่ยหารด้วยจำนวน M เนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบ M ดูครับว่ามันเป็นกี่ M นะครับนั่นแหละคือราคาของที่ M ที่เราจะต้องเสียไปในเซิร์ฟเซิร์ฟนี้อันนี้ผมคำนวณจากที่ผมวิเคราะห์นะเออผมมองว่ายังไง M ก็ขึ้น อย่างแบบขึ้นแบบต่ำๆเลยหนึ่งร้อยห้าสิบครับ M ที่ขึ้นเนี่ยวันอังคารแล้วก็วันพุธเนี่ยต่ำๆน่าจะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบประมาณนะที่ผมมองประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเลยคืออย่างต่ำนะแล้วก็สูงสุดคือสองร้อยบาทครับต่อหนึ่ง M นะครับผมประมาณนั้นเป็นต้นนะครับผมอ่ะทีเนี้ย แล้วอันนี้คือสินค้าที่จะราขึ้นราคาขึ้นนะครับทีเนี้ยสินค้าที่ราคา drop ลงจะมีอะไรบ้างที่กราฟจะเริ่มนิ่งจะจะวิ่งลงสวนทางคือหนึ่งครับจะเป็นปลาฉลามครับจะปลาปลาฉลามเนี่ยจะวิ่งลงพอสมควรครับเพราะว่าการมาของเซตใหม่ครับผมการมาของพวกเนี้ยไอตัวของฝั่ง normal เองอ่ะแน่นอนครับปลาฉลามปัจจุบันเนี้ยเป็นที่นิยมมากๆทำให้เหมือนกับว่าเราใส่ปลาฉลามหมดเลยจริงไหมพวกคนที่มีตังใส่ปลาฉลามหมดเลยพวกบวก status น่าจะเวอร์ที่สุดของของในในใน patch patch นี้แล้วนะครับผมอ่ะในใน patch ที่เราอยู่ณปัจจุบันเนี้ยน่าจะบวกเยอะบวกเวอร์ที่สุดแล้วนะครับผมอ่ะ ทีเนี้ยนะครับผมพอเหมือนคล้ายๆกับปลาฉลาม drop ลงอะไรต่างๆ drop ลงเนี่ยการตกปลาเริ่มจะไม่คุ้มครับของวัตถุดิบการตกปลาทุกอย่างจะลงหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นตัวของอ่ามือปลามือมือมือทูน่าอ่ามือทูน่าเอเองนะครับผมหลังครีนะครับผมรวมถึงตัวของหมวกหมวกปลาคราฟอย่างเงี้ยหมวกไอหอยเงี้ยไอพวกเนี้ยจะราคา drop ลง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ยังไงก็ drop ครับเว้นนะครับเว้นแต่ ถ้าเป็น case study ที่ผมมองว่ามันมีความเป็นไปได้แล้วก็มีความเป็นไปไม่ได้ก็คือตัวของ แซด เอ็ม เออตัวของ จี เอ็ม เนี่ยจะมีการเอาของไอ้พวกเนี้ยมาเหมือนคล้ายๆกับว่าสมมตินะ ปลาฉลามเนี่ยอาจจะแลกสินค้าตัวอื่นก็ได้ที่มันบวก status เท่าเท่ากับ Monkey King หรืออาจจะดีกว่านิดหน่อยอันเนี้ยมันจะทำให้ตัวของปลาฉลามนะครับหรือของตกปลาต่างๆเนี่ยมันมีราคาที่อาจจะไม่ลงอาจจะไม่ขึ้นนะครับหรืออาจจะลงอาจจะไม่ลงเลยแต่อาจจะขึ้นไปประมาณหนึ่งนะครับผมอ่ะถ้าในกรณีที่ทางทีมงานเนี่ยเขาเล็งเห็นว่าเอ้ยสินค้ากราฟพวกเนี้ยราคามันจะลงนะอาจจะมีสินค้าบางอย่างที่เอามาล่อแต่ว่าอาจจะเป็นฝั่ง cash ก็ได้ไม่ไม่รู้ไม่รู้เดาเดา work to เดานะครับอาจจะเป็นฝั่ง cash ก็ได้ว่าเออเอาปลาคาร์ฟตัวเท่าเท่านี้นะปลาทูน่าเท่านั้นเท่านี้นะปลาฉลามเท่านั้นเท่านี้นะมาแลกฝั่ง cash มาแลกฝั่ง cash ไม่ใช่ฝั่ง normal นะฝั่ง cash ครับเพื่อนๆแบบนั้นน่ะผมมองว่าน่าจะแบบมีเหตุเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ตัวของปลาฉลามเกิดเคสของการคึกคักเกิดขึ้นนะครับปลาทูน่าเกิดเคสของการคึกคักเกิดขึ้นตอนนี้ผมบอกก่อนว่า มันไม่ได้ดองหรอกเพื่อนๆแต่ว่ามันขายไม่ออกนะครับผมเพราะว่ามันมาขายพวกลูกแก้วมากกว่านะครับผมอ่ะก็เรียกได้ว่าเนี่ยผมก็มีปลาคาร์ฟปลาฉลามมาประมาณนึงครับมีปลาชัดมาด้วยนะครับผมอ่ะทีเนี้ย พอสมมติว่ากรณีที่มันเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับเป็นแบบนั้นจริงที่ผมวิเคราะห์เนี่ยจะเป็นได้สองแบบคือราคามันจะลงจริงไหมครับราคามันจะลงเนาะแล้วก็ถ้ามีถ้าทางทีมงานเนี่ยเขามองเห็นแผดแบบปัญหานี้จริงๆเขาน่าจะมีเหมือนคล้ายๆกับพวกของ rare ของอะไรต่างๆเนี่ยเอามาล่อใจแต่ไม่ของเนี่ยราคามันยังคงที่อยู่นั่นเองครับผมอ่ะอันนี้คืออย่างที่สองที่ผมวิเคราะห์นะอันนี้คือสินค้าที่ราคาจะลงเกี่ยวกับพวกฝั่ง normal นะครับผมต่อมาครับผมอ่า item ที่จะมีการแพงขึ้นแล้วก็ถูกลงนะครับผมในเรื่องของ item นะเน้นนะครับ item หนึ่งครับบัตรดันครับ ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับว่าเซตลิงจะมีบัตรดันมาหรือเปล่านะครับผมแต่ผมพูดตรงๆบัตรดันถ้ามันมีในเซตลิงผมว่ายังไงราคาก็ราคาก็ต่ำลงครับจริงๆนะครับผมยังไงราคาก็ต่ำลงใครที่เป็นตัวของสายลงดันแน่นอนครับน่าจะสต็อกไว้ได้เลยครับผมจริงๆเพราะว่ายังไงก็ลงนะครับยังไงก็ลงครับผมอ่ะต่อเท่าที่ที่ผมวิเคราะห์นะต่อมานะครับผมก็คือเซตใบบวกแล้วก็ใบกันแตก ใบบวกแล้วก็ใบกันแตกน่าจะลงด้วยครับผมถ้าถ้าถ้าในเซตไข่เนี่ยมันมีในเรื่องของพวกใบบวกแล้วก็ใบกันแตกเนี่ยยังไงก็ลงครับยังไงก็ลงถ้าถ้ามีนะถ้ามีนะเออยังไงก็ลงครับผมอ่ะอันนี้คือสินค้าที่จะลงนะครับผมอ่าสองสองราคาจะลงครับถ้ามีนะครับผมถ้ามีในใบอ่าถ้ามีในไข่นะครับผมอ่ะ ถ้ามีในไข่สองจะลงร้านค้า special จะลงครับสามพวกเนี้ยจะลงนะครับผมราคาต่างๆพวกเนี้ยจะลงนะครับผมทีเนี้ยตัวของ เอ่อสินค้าที่จะเริ่มอยู่คงที่นะครับผมว่าน่าจะเป็นตัวของใบบวกนะใบบวกอครับใบบวกอนะครับไม่ใช่อะไรนะใบบวกอใบบวกอเนี่ยผมมองว่าราคามีสองส่วนที่ที่ผมมองวิเคราะห์ใหญ่ๆเลยคือหนึ่งใบบวกจะเกิดเคสของการตาขาดตลาดอย่างรุนแรงแต่ด้วยความที่สภาพผมผมไปส่องเมื่อวานนะครับผมด้วยเจอที่ใบบวกจำนวนมหาศาลมากผมว่าไม่น่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเต็มที่ราคาอาจจะวิ่งขึ้นนิดหน่อยเต็มที่ราคาอาจจะวิ่งขึ้นแบบประมาณหนึ่งอะไม่ได้เยอะมากเพื่อนๆอาจจะวิ่งขึ้นประมาณหนึ่งจะมีบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะวิ่งขึ้น จริงๆถ้าถ้าที่ถ้าสมมติในกรณีที่ patch หน้า Legend ไม่มานะอันนี้ยกตัวอย่างที่แบบเลวร้ายมากๆสำหรับผมนะ patch หน้า Legend ไม่มานะครับผม special แน่นอนครับราคาอาจจะวิ่งครับจริง special อาจจะวิ่งนะผมแล้วก็ power เนี่ยผมว่าน่าจะไม่วิ่งแต่ถ้า rate ถ้าถ้าถ้าทางเกมถ้าทางทำทีมงานปรับ rate การย่อย skill เนี่ยทำให้เกิดของการแบบ power ออกยากนะผมพูดตรงว่า power อาจจะวิ่งขึ้นมาแต่คิดว่าน่าจะเป็นไปได้ยากมากๆจริงๆเพราะว่าเหมือนคล้ายๆกับว่าเขาพยายามอยากกระตุ้นให้ตัวของ unique นะครับผมหรือพูดง่ายๆคือการจำหน่าย M เนี่ยหรือการปล่อย M เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ smooth ดังนั้นเนี่ยตัวของ unique อ่ะเป็นตัวหนึ่งที่เป็นการบวกอเนี่ยระดับบวกสองไปถึงบวกห้าจริงไหมมันใช้เยอะถ้าจะเราตีส่วนบวกหนึ่งน่าจะเป็น high ไหมผมไม่แน่ใจนะบวกหนึ่งน่าจะเป็น high เนาะบวกหนึ่ง high บวกสองถึงบวกห้าเนี่ยจะเป็นตัวของเอ่อที่ใช้เกี่ยวกับตัว unique นะครับผมอ่ะพอบวกตรงนี้เสร็จปั๊บเนี่ยมันทำให้ตัวของ unique เองอ่ะราคาผมว่าน่าจะแบบอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ unique ผมตีนะครับวิเคราะห์ไว้ว่าประมาณสักต่ำๆเลยคือ สองร้อย เค ครับสองร้อยถึง สามร้อย เค กราฟมันจะอยู่ประมาณนี้ที่ที่ผมวางวาง cap ไว้นะครับผมกราฟจะอยู่ประมาณนี้ส่วนตัวของ special ผมเดาไม่ค่อยถูกว่ะ special ผมเดายากกว่าเพื่อนๆจริง special เนี่ยผมให้อยู่ประมาณ หนึ่ง เอ็ม นะ อย่างต่ำอย่างแบบอย่างแย่ๆเลยก็ประมาณสักแปดแสนน่ะเออแต่ว่าถ้ามาถ้าที่ถ้าถ้ามาของตัว Legend นะผมว่าน่าจะมีต่ำไปถึงห้าแสนได้ว่ะ <laughs> จริงๆเออบางคนเขาไม่ใช้ไม่ใช้ตัวของ rare ตีไงเออบางคนเขาใช้ gen ตีไงเออก็บอกยากเหมือนกันนะครับเอ่อตัวของ special เนี่ยผมพูดตรงๆนะว่าผมไม่สามารถวิเคราะห์ราคาตลาดได้เลยจริงๆถ้าเกิดเคสเลวร้ายสุดต่ำสุดก็น่าจะประมาณห้าแสนนะเออแต่ว่าถ้าแบบไม่มีตัวของ Legend มาหรือ Legend แบบมีการปรับ rate ที่ออกโคตรจะยากเงี้ยก็น่าจะอยู่ประมาณ หนึ่ง เอ็ม นะครับ หนึ่ง เอ็ม นะครับผมแล้วก็เอ่อน่าจะอยู่ประมาณนี้ครับผมคิดว่านะเดานะครับผมอ่ะของใบบวกต่างๆเนี่ยแน่นอนครับที่จะราคาขึ้นมาหน่อยก็น่าจะเป็นตัวของ น่าจะเป็นใบ rare ไหมใบ rare ใบ rare อาจใบ rare อาจจะวิ่งขึ้นนิดนึงหรือไม่ก็อาจจะลงเลยอย่างเงี้ยมีสองอย่างนะผมแล้วก็ใบ unique เนี่ยผมว่าใบ unique น่าจะอยู่ราคานี้แหละนะครับผมหรือไม่ก็ลงนะครับไม่ขึ้นนะ อยู่ราคาเนี้ยแล้วหรือไม่ก็ก็ลงนะผมประมาณนะเพราะว่าจำนวน unique มันเยอะเกินจำนวนของ power มันเยอะมากแล้วก็ใบใบ unique มันเยอะเกินไปครับเอาง่ายๆคือต่อให้คุณจะได้เซตมังกี้คิงมาประมาณสามคนเนี่ยแล้วก็ตีหมดหมดเซิร์ฟเนี่ยผมว่าใบ unique ก็ยังพอต่อความต้องการของคุณอยู่ดีนะครับผมคิดว่า unique เนี่ยน่าจะราคาแบบประมาณนี้แหละไม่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 เพิ่มขึ้นนะครับผมอาจจะลดลงซะด้วยซ้ำนะครับผมส่วน special ไม่เดาเลยครับผม special ไม่ไม่อาจจะเดาได้จริงๆอันนี้ต้องขอบอกตรงนะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มันกระทบต่อ Legend นะการมาของ Legend เนี่ยทำให้ special เองก็เหมือนส่งผลกระทบเหมือนกันทีนี้ใบตัวของ unique นะครับ high แล้วก็ normal เนี่ย รวมถึงโลนะครับผมไอ้สามไอ้พวกสาม สี่ ห้าอย่างพวกเนี้ยมันจะเหมือนคล้ายๆกับราคามีสองแบบคือหนึ่งครับดิ่งนะครับราคาดิ่งหรือไม่ก็อาจจะเป็นราคาคงที่ทำไมถึงมองแบบนั้นทำไมถึงไม่มองราคาขึ้นเลยเพราะว่าการมาของเซ็ตครับผมทำให้ตัวของใบบวกเองอ่ะมาส่งผลกระทบค่อนข้างหนักพอสมควรนะครับผมคือสมมติตัวอย่างนะครับอย่างเคสที่แบบผมคาดหวังไว้นะอย่างเคสที่ผมคาดหวังก็คือ Legend มาแบบตัวของวิญญาณ Legend มาใช่ไหมครับพอวิญญาณ Legend มาเสร็จปั๊บเนี่ยมันทำให้ตัวของใบบวกบวกเก้าเนี่ยมันมีความนิยมได้รับความนิยมสูงมากๆพอได้รับความนิยมสูงสูงเสร็จปั๊บ Legend ก็จะได้รับความนิยมสูงตามทำให้การย่อยของไม่ว่าจะเป็นตัวของการย่อยของเพื่อที่จะหาสายฟ้าหรือเป็นการหาหนังก็ตามมันจะเกิดความคึกคักของตลาดเกิดขึ้นสูงมากๆนะครับ M จะเกิดเคสของช็อคเขาเรียกว่าช็อค M <laughs> ผมเรียกว่าช็อค M แล้วกันนะครับคือ M น่ะมันจะสู่สภาวะที่กลับมาขาดตลาดอีกครั้งหนึ่งที่แบบรุนแรงมากๆที่ผมมองนะมันจะเกิดเคสของการขาดตลาดที่แบบรุนแรงแบบเชี่ยๆเลยนะครับผมอ่ะประมาณนั้นนะครับเพราะว่าคนต้องแห่ ซื้อของพวกนี้มาย่อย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 นะครับผมย่อยเสร็จปั๊บเนี่ยก็จะทำใบบวกใบบวกตัวนั้นอาจจะเริ่มแพงนะครับใบบวก Legend อาจจะแพงนะครับผมประมาณนั้นเป็นต้นนะครับแล้วทีเนี้ยคนจะเริ่มหาวิญญาณ Legend ครับวิญญาณ Legend เนี่ยผมให้เต็มที่เลยนะครับวันจันทร์วันอังคารเนี่ยอาจจะแบบอยู่ในช่วงที่แบบขาดตลาดเกิดขึ้นก็ได้ครับคนอาจจะปล่อยของกันเพื่อนๆถ้าถ้า patch Legend มาจริงนะคนอาจจะปล่อย Legend กันแบบหนักมากแต่ผมไม่ปล่อยวันจันทร์วันอังคารเออมันไม่ไม่ปล่อยอังคารกับพุธแน่ๆรู้สึกว่าราคาตลาดมันเริ่มจะจะผันผวนเกินคนบางคนอาจจะรีบร้อนเงินแบบเฮ้ยเห็น M แบบเฮ้ย M แม่งราคาแพงแล้วว่ะ M นี่ราคาแพงของต้องราคาถูกใช่ไหมพอ M ราคาแพงของราคาถูกก็จะเริ่มปล่อยปล่อยตัวของ Legend เนี่ยในราคาที่ผมมองน่าจะประมาณ หนึ่งจุดห้า เอ็ม ประมาณนะครับผมอย่างอย่างร้อนๆเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดห้า เอ็ม หรือไม่ก็อย่างแบบเลวร้ายสุดก็จะประมาณ หนึ่ง เอ็ม แต่ หนึ่ง เอ็ม ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับหรือเกิดขึ้นนิดนึงนะครับไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็จะปล่อยอยู่ถ้าเป็นราคากลางก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า สอง แล้วก็ สองจุดห้า ถ้าจะวิ่งเคสไป สามจุดสาม เอ็ม สามจุดห้า เนี่ยน่าจะยากมากแต่ทีเนี้ยเราต้องวันต้องดูด้วยครับ มันต้องไปดูในตัวตัวของ Official ด้วยเออไปต้องไปดูในเรื่องของโพสต์ของของคนเอ่อเขาเรียกของชุมชนด้วยครับว่าการย่อย Legend เนี่ยเทรนมันเป็นแบบไหนสมมติว่าย่อย Legend เยอะมากๆเลยเออย่อยย่อย skill เยอะมากๆเลยแต่ Legend ไม่ออกเนี่ยแสดงว่าเขาน่าจะปรับ rate ทำให้ rate มันมันมีความ rare ความยากราคาของตัว Legend ตรงนี้อาจจะวิ่งขึ้นไปถึงสูง สามจุดห้า เอ็ม ที่ผมวางไว้ก็ได้แต่ถ้าสมมติว่า rate มันออกไม่ได้ยากมากอย่างที่เราคิดนะครับราคาตัวของ Legend เนี่ยอาจจะอยู่ประมาณ สองถึงสองจุดห้า โดยค่าเฉลี่ยจะอยู่ประมาณนี้ครับที่ที่ผมมองไว้นะครับอ่ะประมาณนี้ก็หนึ่งเลยครับใบบวกนะครับใบบวกเนี่ยผมมองว่าอาจจะวิ่งขึ้นประมาณนึงนะครับอาจจะวิ่งขึ้นประมาณนึงนิดหน่อยนะครับอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับผมเพราะว่าคนน่าจะไม่ได้ดึงโหดร้ายขนาดนั้นหรอกมั้งเออเพราะใบบวกมันมันล้นเซิร์ฟมากจริงๆตอนนี้ใบบวกวิ่งไปถึง สิบเค ตอนนี้วิ่งวิ่งลงไป สิบถึงสิบเอ็ดเค ตอนนี้คือมันมันแบบมันแย่มากนะครับผมต่อมาครับในเรื่องของวิญญาณวิญญาณเนี่ยส่วนมากนะครับผมส่วนมากนะประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยราคาจะดิ่งนะครับราคาจะดิ่งลงประมาณนึงแต่ว่าอาจจะไม่ไม่ได้เยอะมากส่วน สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยผมมองนะครับอาจจะวิ่งขึ้นบางส่วนบางส่วนเน้นนะครับบางส่วนอาจจะวิ่งขึ้นแค่บางอย่างนะผมบางอย่างก็จะถูกลงแบบหนักๆมากนะครับผมอันนี้ที่ผมวิเคราะห์นะครับผมอ่ะ <coughs> น่าจะเป็นประมาณนี้โดยภาพรวมทั้งหมดนะครับผมที่ผมมองการการว่า patch patch หน้าเนี่ยจะมีอะไรเพิ่มขึ้นแล้วก็ลดลงเนี่ยจะประมาณนี้นะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้แหละนะครับผมเป็นไงการวิเคราะห์ผมบอกก่อนนะผมวิเคราะห์จากความรู้สึก <laughs> แล้วก็การการเก็บอ่าอ้างอิงจาก patch patch หลายๆก่อนนะครับว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้แบบนี้นะอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับผมอ่ะแล้วก็ตัวของสกายอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าน่าจะแบบน่าจะเริ่มมานะครับราคาเริ่มจะมาแล้วครับผมอ่ะประมาณนั้นอุ้ย จะยี่สิบนาทีแล้วเพื่อนๆทีนี้เดี๋ยวเรามาสรุปนะครับผมเกี่ยวกับโปรเจกต์ อี พี ที่ห้าการว่าผมเนี่ยมีการขายของอะไรออกไปบ้างนะครับผมเมื่อวานเนี่ยผมอัดไปก็คือ สิ้นสุดก็คือ สิบ เอ็ม จริงไหมครับ สิบ เอ็ม สิบ เอ็ม กับอีก สองแสน มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับทีเนี้ยวันเดียวผมขายขายของออกมาเจ็ดได้ได้เจ็ดล้านเลยนะเพื่อนเจ็ดล้านนี่ถือว่าเยอะมากๆนะครับผมอ่ะแต่จริงๆก็รวมตกปลาด้วยประมาณประมาณสักแสนสองแสนได้ครับผมเพราะตกปลาเมื่อวานได้เงินเยอะจริงนะครับผมอ่ะอ่ะเริ่มต้นกันวันแรกเลยอันแรกกันเลยนะผมก็คือ ผมขายลูกแก้วบวกแปดออกไปครับผมลูกแก้วบวกแปดสีขาวออกไปนะผมจำนวนสี่ สี่ลูกนะครับผมเป็นเงินนะครับผมหักรวมหักภาษีแล้วคือ ห้าแสนเจ็ดหมื่น นะครับคือ ห้าแสนเจ็ดหมื่น เนาะทำให้ตัวของเงิน M ผมวิ่งขึ้นมาเกือบ สิบเอ็ด เอ็ม แล้วนะครับผมอันนี้ผมขายออกไปตอนประมาณเก้าโมงนะเพื่อนๆอันนี้บอกก่อนนะเน้นนะครับผมว่า อ่าตัวของผมตั้งร้านค้าตอนประมาณตีสี่นะเพิ่งขายของออกไปนะครับผมประมาณนี้เนาะเออแล้วก็ต่อมานะครับผมต่อมานะครับผมมีการขายตัวของโทรโข่งออกไปโทรโข่งเนี่ยผมได้จากการตกนะครับผมอ่ะตกมาผมขายออกไปในราคา เอ่ออันละ ห้าพัน นะครับอันละ ห้าพัน นะครับแล้วก็ power เนี่ย power เนี่ยผมมองว่ามันมันน่าจะอยู่ประมาณสัก สามร้อย เค เออ สามร้อย เค เนี่ยผมก็เลยปรับราคาลงนะผมอ่ะประมาณนั้นนะครับก็จะมีการขายพวก power ออกไปบ้างนะครับประมาณนึงเลยนะครับแล้วก็มีวิญญาณโลปะปรงปะปลายนะครับผมประมาณนี้นะครับแล้วที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะครับผมตกด้วยปลาฉลามด้วยเพื่อนๆวันตกด้วยปลาฉลามนะครับผมตอนประมาณแถวๆเที่ยงมั้งแล้วผมก็ขายปลาฉลามออกไปในราคา หนึ่งจุดห้า เอ็ม นะครับผมอ่ะอันนี้ก็คือโดนหักภาษีแล้วเรียบร้อยนะครับผมอ่ะก็วันนั้นวันเดียวเนี่ยผมตกได้ปลาฉลามนะครับผม โอเคแล้วก็ต่อมาครับผมต่อมาเนี่ยผมก็ได้ทำการขายตัวของ power ในราคาเหมือนเดิมนะครับผมในราคาเหมือนเดิมเลยครับทีนี้ตัวธุรกิจของผมลูกแก้วเนี่ยเป็นธุรกิจที่เรียกได้ว่าส่งผลกำไรผมดีมากนะครับลูกแก้วเนี่ยจริงๆผมก็ขายออกไปประมาณนึงครับเห็นไหมลูกแก้วจะเป็นตัวของสี บวกเจ็ดนะครับผมสีเลือดนะครับผมขายออกไปนะผมอันนี้ผมขายลูกละหมื่นเนาะแล้วก็ power นี่ขายออกไปค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับผม power เนี่ยค่อนข้างเป็นที่นิยมมากๆเลยนะครับผมแล้วก็จะเป็นวิญญาณไฮนะครับวิญญาณไฮเนี่ยผมขายออกไปตอนประมาณเที่ยงคืนนะครับเห็นไหมอ่าวิญญาณวิญญาณไฮผมขายออกไปตอนเที่ยงคืนนะครับผมแล้วก็จะมีตัวของลูกแก้วบวกเจ็ดสกายนะครับผมที่ขายออกไปเห็นไหมอ่าแล้วก็จะมีลูกแก้วบวกเจ็ดตัวของเอ่อลูกแก้วสีม่วงนะครับอันนี้บวกทีมนะถ้าจำไม่ผิดนะครับที่มีการขายออกไปส่วนมากหลักใหญ่ๆของของภาพรวมนี้เลยก็จะเป็นตัวของ power ซะเยอะเนาะ power กับลูกแก้วซะเยอะนะครับผมแล้วก็วิญญาณนิดหน่อยแซมๆมานะครับผมอ่ะอันนี้ แล้วก็ต่อมานะครับผมต่อมาเนี่ยผมได้ตกได้ปลาฉลามอีกครั้งหนึ่งนะผมอ่ะปลาฉลามเพิ่งตกได้เลยนะครับผมตอนที่ประมาณสักแถวๆประมาณตอนเช้านี่แหละผมจำเป๊ะๆไม่ได้ครับผมเพิ่งได้ปลาฉลามมานะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับ ได้ปลาฉลามมาอีกตัวหนึ่งนะเท่ากับว่าวันนั้นน่ะวันเดียวนะครับเมื่อวานเนี่ยรวมถึงเสร็จสับทั้งวันเลยเนี่ยผมตกได้ปลาฉลามทั้งหมดสองตัวด้วยกันครับผมโหโคตรดวงดีเลยเพื่อนๆดวงโคตรแจ่มนะเออแล้วก็ต่อมาครับมีการขายของออกไปนะครับผมตอนแถวแถวตีสามอันนี้คือต้องบอกเอ้ย ผมไม่แน่ใจว่าตกปลาฉลามเนี่ยผมได้ตอนไหนนะประมาณแถวแถวตีหนึ่งหรือเปล่าผมไม่แน่ใจน่าจะประมาณตีหนึ่งนะเออ แล้วก็มีการขายของออกไปนะครับผมก็คือตัวของลูกแก้วบวกแปดนะครับผมสีส้มนะครับผมแล้วก็จะเป็นตัวของวิญญาณ unique นะครับผมประมาณนี้นะครับที่มีการขายของออกไปนะครับผมนี่นะครับผมเป็นสิ้นสุดเงินเงินของผมนะก็จะวิ่งมาถึง สิบเจ็ดจุดสอง เอ็ม นะครับด้วยความที่วันเสาร์อาทิตย์วันอยู่บ้านเนาะมันก็เลยมีเวลา cap นั่นเองนะครับผมอ่ะก็เรียกได้ว่า เมื่อวานทั้งวันเนี่ยที่เราขายออกไปเนี่ยหนักๆจะเป็น power ซะเยอะนะครับ power เนี่ย สามร้อย เค ยังออกนะเพื่อนๆใครที่ตั้งขายนู่นนั่นนี่ราคาที่แบบแพงเนี้ยเราผมว่า สามร้อย เค ก็ออกแต่ว่านานหน่อยนะครับมี power ที่ออกนะครับแล้วก็มีตัว unique ออกมี high ออกมี low ออกนะครับ normal ไม่ออกเนาะแล้วก็จะมีปลาฉลามที่ขายออกไปแล้วก็รวมถึงลูกแก้วด้วยนั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าธุรกิจของผมก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับผมก็มาเนี่ยตอนนี้คือผมเปลี่ยนเฟสแล้วนะครับเริ่มมาตั้งขายลูกแก้วแบบเต็มสูบนะครับผมอ่ะตั้งขายลูกแก้วแบบเต็มสูบเพราะว่ามันล้นจริงๆลูกแก้วผมเริ่มล้นแล้วครับเพื่อนๆเพราะว่า ผมตกได้บวกเจ็ดบวกแปดเยอะมากนะครับผมอ่ะผมเพิ่งลงคลิปล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องการหาเงินใช่ไหมครับการหาเงินจากเบ็ดตกปลาไปนะครับเรียกเรียกเรียกได้ว่าอันนั้นน่ะไม่เกินจริงนะเพื่อนๆไอ้ที่ผมพูดมานะไม่เกินจริงนะครับเรื่องของการหาเงินต่างๆของเกี่ยวกับเรื่องการตกปลาเนี่ยมันเป็นแบบนั้นโดยขั้นต่ำเลยครับผมจริงซึ่งต้องบอกก่อนว่าผมตกปลาฉลามได้สองตัวนะเดี๋ยววันคำนวณให้ดูเลยแล้วกันนะครับว่าเอ่อตอนนี้ผม อ่าเดี๋ยวผมคำนวณให้ดูเลยแล้วกันนะครับว่าตอนนี้นะครับผมมีโอกาสขาดทุนอะไรยังไงบ้างนะผมผมตกปลาฉลามได้สองตัวใช่ไหมครับผมขายตัวละ หนึ่งจุดห้า นะครับผมอ่ะ หนึ่งจุดห้า นะครับผมคูณสองนะครับผมอ่ะ โอเคทีนี้ตัวของลูกแก้วครับลูกแก้วเนี่ยผมรวมทั้งเสร็จสับเลยนะทั้งอยู่ในในสต็อกเองก็ตามหรือผมขายออกไปเองก็ตามเนี่ยตอนนี้คืออันนี้ สองแสน อ่ะอันนี้อันนี้รวมกันเป็น หกแสน หกแสน เจ็ดแสน แปดแสน เก้าแสน หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง อ่ะฮะ หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง อ่ะ หนึ่ง เอ็ม สอง หนึ่ง เอ็ม สอง แล้วก็ตีกลมๆไอ้ตรงนี้ไป หนึ่ง หนึ่งจุดห้า เอ็ม นะครับ หนึ่งจุดห้า เอ็ม รวมถึงลูกแก้วที่ผมขายออกไปข้างต้นแล้วครับโดยค่าเฉลี่ยจะอยู่ประมาณสัก หนึ่งจุดห้า เอ็ม เหมือนกันนะครับผมผมตีให้ สาม เอ็ม นะครับผมอ่ะลูกแก้วเนี่ยเฉยๆเนี่ยผมตีให้ สาม เอ็ม ครับผมจริงๆอ่ะอันนี้ผมได้ หก เอ็ม แล้วนะเพื่อนๆผมได้ หก เอ็ม แล้วนะแค่ได้ปลาฉลามสองตัวกับลูกแก้วตอนเนี้ยที่ผมยังตกเบ็ดไม่เสร็จเลยอ่ะยังเหลืออีกเยอะมากๆอ่ะที่ผมกำลังนั่งตกเบ็ดอยู่เออตกตกปลาก็ได้อ่ะตกปลาอืมตกปลาอยู่อ่ะผมได้มาแล้วนะครับผม หก เอ็ม นะครับตอนเนี้ยคือกำไรแล้วเรียบร้อยอ่ะเพื่อนๆถ้าผมขาย M ละหนึ่งร้อยเนี่ยตอนนี้คือผมได้หกร้อยใช่ไหมผมได้หกร้อยบาทใช่ไหมครับผมลบด้วยต้นทุนของผมคือห้าร้อยห้าสิบผมได้กำไรมาห้าสิบบาทแล้วเพื่อนๆจริงอันนี้ไม่รวมถึงของพวกตัวของยางที่ผมขายออกไปโคตรจะเยอะนะครับผมยางเนี่ยผมตีต่ำๆน่าจะมีแบบ rate ประมาณสัก สอง เอ็ม ได้ยาง rate สอง เอ็ม นะครับพอละโคงเนี่ยผมตีประมาณประมาณนะ ห้าแสนน่าจะมีถึงนะครับผมปลาคาร์ฟเนี่ยโอ้อย่างต่ำๆน่าจะแบบเยอะมากๆอ่ะปลาคาร์ฟเนี่ยผมขายออกไปเยอะมากน่าจะต่ำๆน่าจะมีประมาณ เอ็ม หนึ่งได้ครับผมอ่ะยางเนี่ยผมตีให้ สาม เอ็ม นะครับผมอ่ะบวก ยางเออยางผมตีให้ สอง เอ็ม นะครับผมยางผมตีให้ สอง เอ็ม เลยนะครับผมแล้วก็ตัวของโทรโขงเนี่ยผมตีอย่างอย่างแย่ๆเลยนะน่าประมาณ ห้าแสน อะโทรโขงอย่างแย่ๆคือ ห้าแสน นะครับผมแล้วก็ตัวของปลาคาร์ฟอย่างแย่ๆก็คือ ห้าแสน เหมือนกันครับอ่ะปลาคาร์ฟเนี่ยอย่างแย่ๆคือ ห้าแสน เหมือนกันครับผมอ่ะแล้วก็ตัวของพวกปลาปลาทูน่าผมขายตัวละแสนนะเพื่อนๆปลาทูน่าผมขายตัวละแสนนะครับผมปลาทูน่าเนี่ยผมตีให้ เอ็ม หนึ่งครับอ่ะเพื่อนๆถ้าดูตามติดชีวิตผมเนี่ยจะสังเกตนะครับว่าอ่าตัวปลาทูน่าผมขายไปรอบล่าสุดนี่ก็ ห้าร้อย เค จริงเออห้า ห้า เออ ห้าร้อย เค ใช่ไหมครับผมแล้วก็มีอีกอันเนี้ยเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วที่ขายผมขายก่อนไปหน้านี้อีกนะครับผมก็เรียกได้ว่าถึง M แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ตัวของปลาปลาแม็กเนี่ยปลาแม็กผมน่าจะได้อยู่ประมาณสัก ห้าแสน น่าจะไม่ถึงไม่ถึงน่าจะอยู่ประมาณสักแถวแถวสามแสนได้มั้งปลาแม็กออกยากนะครับแล้วก็ราคาถูกมากนะครับประมาณนี้นะฮะอ่ามีอะไรอีกน่าจะหมดแล้วนะครับน่าจะหมดแล้วนะครับอันนี้คือแบบไม่รวมเงินนะเงินผมตีละอย่างอย่างแย่ๆเลยหนึ่งเบ็ดหนึ่งร้อยอันเนี่ยเงินห้าแสนอย่างกากๆเลยยังไม่ได้เลยเงินห้าแสนเมื่อวานวันเดียวผมได้เงินมาสองแสนอ่ะเมื่อวานวันเดียวผมได้เงินมาสองแสนทุกคนมันเยอะมากๆอ่ะเพราะว่า ตกปลามันจะได้เงินเยอะมากครับตกปลามันได้เงินเยอะมากนะครับเยอะแบบเยอะจริงๆดูดิตกปลามันได้เงินเยอะมากแบบหลักห้าหมื่นก็มีอย่างเงี้ยเออหลักสองหมื่นหลักสามหมื่นก็มีหลักพันก็มีโอ้โหคือเยอะจริงๆนะครับผมเนี่ยคือการตกปลารอบล่าสุดที่ผมได้มาอันนี้เป็นตีมูลค่า M แบบขั้นต่ำนะเพื่อนๆตีมูลค่า M แบบขั้นต่ำทีเนี้ยเรามาลบนะครับด้วยภาษีด้วยภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับด้วยภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับเพื่อนๆอ่าไม่ได้สิเอ่อ story story bomb อืมอ่ะเรามาลบนะครับผมด้วยภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่ะ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่ะนี่นี่คือสุทธิของผมที่ผมได้มารอบนี้อันนี้คือเบ็ดผมยังไม่หมดนะครับได้มา เก้า เอ็ม แล้วนะครับได้มา เก้า เอ็ม แล้วครับผมหลายคนก็จะบอกเฮ้ยจริงหรือเปล่าทำไมโมโม้เปล่าเนี่ยไม่ใช่โม้ครับหลายคนก็จะเห็นว่าเออเวลาที่ผมขายของออกไปอะเพื่อนๆไอตัวของวิญญาณเองมันก็ขายของออกไปของมันนะแต่ทีเนี้ยมันก็จะมาส่งผลกระทบต่อไอพวกนี้ด้วยครับเห็นไหมอ่าสังเกตครับเงิน M ผมวิ่งขึ้นเร็วมากๆทั้งๆที่วิญญาณผมยังไม่หมดสต็อกเลยถ้าวิญญาณผมหมดสต็อกเนี่ยตอนแรกผมตีวิญญาณเนี่ยผมตีสต็อกตรงเนี้ยพวกวิญญงวิญญาณขายของออกหมดเนี่ยคือ สามสิบ เอ็ม ครับจริงไหมแต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันน่าจะวิ่งขึ้นไปพอสมควรแล้วนะครับน่าจะวิ่งไป สามสิบห้า เอ็ม ได้นะครับโดยค่าเฉลี่ยมันจะได้มาจากการตกปลาด้วยครับส่วนหนึ่งนะครับผมประมาณนั้นเลยเป็นต้นนะทีนี้เราเอาเป็นตัวของ เก้าจุดเจ็ด เอ็ม ผมตีกลมๆเป็น เก้าจุดแปด ได้ไหม เก้าจุดแปด คูณด้วยราคา M ที่ที่โดยค่าเฉลี่ยตามท้องตลาดที่ขายกันก็คือหนึ่งร้อยบาทนะครับก็คือเท่ากับได้มา เก้าร้อยแปดสิบ ลบด้วย ห้าร้อยห้าสิบ ครับกำไรแล้วครับผมกำไรมานะครับผมแค่ตกปลานะกำไรคือ สี่ร้อยสามสิบ ครับผมทุกคนอันนี้คือยังตกไม่เสร็จเลยครับถ้าได้อะไรมาต่อไปนี้คือโบนัสแล้วครับคือกำไรหมดแล้วเรียบร้อยนะครับผมก็เรียกได้ว่าการตกเบ็ดนะครับผมการตกเบ็ดด้วยเบ็ดอันนี้นะครับผมเบ็ดแปดร้อย ดี อี เนี่ยค่อนข้างคุ้มมากๆพอต้นทุนมันต่ำนะพอต้นทุนมันต่ำเสร็จปั๊บเนี่ยเวลามันได้กำไรมันก็จะได้เยอะมากๆเหมือนกันนะครับผมประมาณนั้นเป็นต้นเนาะเรียกได้ว่าใครที่ทำธุรกิจตกเบ็ดนะครับตกปลาเนี่ยก็มาดูคลิปนี้ได้บอกเลยว่ายังไงก็คุ้มนะครับยังไงก็คุ้มนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม see you next time นะจ๊ะบ๊ายบาย